สวัสดีครับ วันนี้มาใหม่ๆมันมานะครับ เข้ามาวันนี้นี่เองสำหรับ Isuzu Highlander X Series นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสูงสุดเลยครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟออกหู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับคันนี้เรามาดูสภาพห้องเครื่องกัน ชมเลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันนะครับ รถผ่านการใช้งานมาน้อยมาก มาเรามาดูส่วนอื่นกัน ของดูภายในกันก่อนครับ ภายในเบาะหนังนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลย ไม่ช้ำไม่สึกนะครับ ไม่แตกลายงา มีบันไดข้างให้นะครับ มีจอโปรเจคเตอร์อ่ะมาดูเลขไมล์หน่อย ผ่านการใช้งานมาแค่สามร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ งวดประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เราเข้ามาเจอกันพบกันที่ลงเอยออโต้คาร์ทางออกอุดรธานีนะฮะ เราทำการทั้งหมด เจ็ด วันไม่มีวันหยุดนะฮะ เขาเข้ามาพบกับเราได้ แล้วก็มาทดลองขับได้ พบกับเราลงเอยออโต้คาร์ครับผม ขอบคุณมากครับ